กราบสวัสดีค่ะ พี่พี่น้องน้องแม่แม่ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทั้งหลาย <laughs> นี่มื้อนี้มีหยัง อืม ขนมเส้นซาวน้ำข้าวปุ้นจ้า <laughs> มื้อนี้ตะโกนหลายบ่ได้ลูกผัวอยู่บ้าน <laughs> นะ ใส่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไร ภาษาไทย ถั่วงอก เออ ถั่วงอก อืม อืมแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้สิมาคุยเรื่องอิหยังวะติ วันนี้นะคะ จะมาเม้าท์มอยเรื่อง อายุน้อยร้อยล้าน โอ้ย หญิง คนอายุน้อยทุกคนน่ะ ไม่ได้จะทำร้อยล้าน ร้อยล้าน ร้อยล้านได้ทุกคนนะจ๊ะ เออ เฉพาะคนเก่งเท่านั้นนะคะ เฉพาะคนเก่งอะเนาะ อืม เสียมาลอยลงร้อยล้านสุผู้สุคนบ่ได้เด้อหนู สุคน หลังคนกับแบบหลังคนก็ได้แต่คำคุย เออ สิเอาอิหยังมาแบบ ร้อยล้านคะหนู เออ ทางผู้ในบ้าน อั่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เขาร้อยล้านอยู่แล้ว เพราะอะไรคะ ความสามารถค่ะ บ่แม่นแต่คำคุย ความสามารถ เนาะ เขาถึงไปได้ไกล เขาถึงแบบ มีร้อยล้าน ร้อยกว่าล้าน นะ คาดว่าภายในห้าปีนี้ก็น่าจะสักพันล้าน เนาะค่ะ <laughs> แต่สำหรับบางคนเนี่ยที่บอกว่า โอ๊ย กูเห็นแบบ เออเนาะ ซุ่มเป็ด ซุ่มไก่ ซุ่มเห็ด ซุ่มหมัด ไป ไปเลียเจ้านาย <laughs> ไปเลียคัก เออ ไปเลีย อุ๊ย อายุน้อยแต่มีวุฒิภาวะดูแลตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แบบโอ้ย เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ โอ้ย หนู ฮัลโหล ฮัลโหล ลูก <laughs> โอ้ย ตายแล้ว คนอย่างผู้ใหญ่บ้านน่ะ ไม่ได้มีทุกคนนะคะ DNA ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มีทุกคนนะคะ <laughs> แยกให้ออกนะคะ ระหว่างแมงดากับเศรษฐีอะค่ะ โอ้โห ตายตายตายสู กูอยากหัว เก่งมากค่ะ เก่งมาก สู เอาเอียงมาเก่งกูถามแน่ เป็นนักร้องก็ไม่ดัง เป็นดาราก็บ่ดัง เป็นลิเกก็บ่ดัง แม่ยกอยู่ไส แม่ยก แม่ยกอยู่ไส เอฟ ซี อยู่ไส ดารา ทำไมไม่เห็นมีละครอีกล่ะคะ ทำไมค่ายเขาไม่ป้อนละครให้ล่ะคะ ทำไมผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาไม่สนับสนุนล่ะคะ ทำไมผู้ใหญ่เขาไม่ให้งานคะ เป็นนักร้อง เขาคือบ่จ้างไปร้องในงานเนี่ยหญิง เฮ้อ ซุมื้อนี้งานก็บ่ค่อยเห็นเด้หญิง ส่วนหลายก็สิเป็นงานแบบหมอลำจ้างมา <laughs> อุ๊ย อุ๊ย หัวเราะดังไปไหมคะ อืม หญิง เข้าวงการมาตั้งแต่สิบ เอ่อ เลข เลขหนึ่ง จนวันนี้เลขสองกว่า ก็คือบ่รวยอยู่เดะล่ะ ชื่อเสียงก็ไม่มีนะ เอฟ ซี ก็ไม่เหลือ แม่ยกก็ไม่เหลือ เออ ไปจิ้นกับอันนางเอกลิเกวงใด แม่ฮักก็บ่ บ่ยัง ผัดอันนางเอกคนอื่นๆ แม่ฮักเขาก็ยังอยู่อยู่ เออ กูไปเบิ่งอันนางเอกที่แบบเป็นคู่จิ้นกับมึงแหม นางเอกเขาก็มีมาลัยเขาก็มีแม่ยกอยู่ ผัดมึงคือบ่มีแม่ยก ผัดมึงคือบ่มีอัน เอฟ ซี เออ อืม อืม ขนมเส้น เจ้าน้ำปลาแดก แซ่บคัก อืม อืม แซ่บ แซ่บหลาย อืม น่าคิดเนาะ มันน่าคิดเนาะมึง คือแบบ คนนิสัยดี คนนิสัยดี connection ดี เป็นนักร้อง เป็นนักแสดง เป็นลิเก กูกูแค่งง กูแค่งงว่า คันนิสัยมึงดีปานนี้ พ่อมึง สอนมาดีปานนี้ เป็นหยังมึงคือบ่มีงาน หน้าตาก็บ่ได้ขี้ร้ายเดะ เป็นหยังมึงคือบ่มีงาน เป็นหยัง เอฟ ซี คือบ่มี เป็นหยังแม่ยกคือบ่มี เออ กูงง อืม อืม แบบ กูแค่งงอ่ะ เออ อยู่ในวงการมาเป็นสิบปีเนาะ กูแค่งงว่าทำไม อยู่มาเป็นสิบปีทำไมแบบ <laughs> บ้านคืออยู่หลังคอกหมูอยู่ <laughs> อืม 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 แล้วบ้านก็แบบ บ้านก็ธรรมดาเนาะ อืม ไม่แบบ จากละสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบล้านอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่ อืม เออ ได้ <laughs> โอ้ กูเห็นแล้วกูก็หัวสู กูหัว ว้า คือแบบ ผีเน่าโลงผุอ่ะ พวกมึงแบบ พวกมึงสมกันอีดีสู เออ สมกันอีดี ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผันตัวมาเป็นผู้กำกับเนาะ จากเป็นนักร้อง นักแสดง ลิเก ทุกวันนี้เป็นผู้กำกับค่ะ ผู้กำกับ โอ้ <laughs> เนาะ ผู้กำกับ อืม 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 ผู้กำกับ <laughs>